เพราะว่า ธรรมชาติของขันธ์เนี่ยพอมันคิดปุ๊บเนี่ยมันจำปุ๊บมันคิดปั๊บ ไอตัวรู้เนี่ย ไอตัววิญญาณเนี่ยคือสัญญาจำได้ สังขารปรุงแต่งไอตัววิญญาณมันก็วิ่งเข้าไปรู้ธรรมชาติของมันอ่ะมันไปด้วยกันตลอดเพราะฉะนั้นการที่เรามารู้อยู่กับตัวเองเนี่ย นะฮะ เพื่อจะให้มันเกิดความสงบ เพื่อเมื่อมันสงบสติมันจะวิ่งเข้ามา เข้ามาแต่มันไม่สามารถที่จะเป็นแบบสติต่อเนื่องได้เราไม่สามารถรู้ว่าสติมันคืออะไรตอนแรกอ่ะแต่ เมื่อมันเกิดความสงบปุ๊บเนี่ย เพื่อเราจะแยกระหว่างรู้กับคิดออกจากกัน แยกวิญญาณกับสังขารออกจากกัน เนี่ยที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยเพราะธรรมชาติวิญญาณกับสังขารเนี่ยมันเป็นปฏิจจสมุปบาทมันไปด้วยกันวิญญาณตัวนี้ไม่เคยสงบเลยตัวรู้ตัวเนี้ย มันมีแต่ไหลไปตามความคิดไหลไปตามสัญญาไหลไปตามเวทนาใช่ไหมฮะเพราะมันทำงานอยู่ตลอดเรากำลัง
ใช่
รู้ตัวตัวเนี้ย ด้วยการ มีสติสติที่แบบฟังให้เข้าใจ กลับมารู้อะไรก็ได้ภายในกายรู้ลมก็ได้ เวลาเดินรู้การเคลื่อนไหวก็ได้เพื่อสติมันจะดีดกลับมา เวลามันคิดเพื่อจะแยก ระหว่างตัวรู้นี่กับความคิดออกจากกันก่อน ไม่ให้ธรรมชาติสองตัวเนี่ย มันเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะว่าไอ้ตัวความคิดเนี่ยมันจะกลัวตัวสติ ถ้ามีสติตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยความคิดมันจะดับไปโดยธรรมชาติ
ความคิด
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสติเนี่ยมันจะตัวรู้ตัวเนี้ยพอมันคิดมันก็ไปไหลไปเรื่อยธรรมชาติมันไปด้วยกันใช่ไหม ต้องดึงตัวรู้มารู้สงบ
ครับ
ก็คือมารู้ที่ฐานของจมูกเวลาเราอยู่กับ ตัวเองไม่ได้ฟังแต่เวลาเราฟังคลิปผมใช่ไหม
อยู่ฟัง
มันก็เอามารู้อยู่กับการฟังมันก็เกิดความสงบขึ้นมาไง เมื่อเกิดความสงบขึ้นมาอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างเช่นความคิดผุดขึ้นมา สติมันจะได้ดีดกลับมารู้ปั๊บ ความคิดมันก็จะดับไป ตัวรู้นะแทนที่ตัวรู้เนี่ย มันจะหลงไปกับความคิดใช่ไหมมันกลับไม่หลงเพราะตัวสติดีดกลับมาตัดก่อน ความคิดมันก็ดับไป ความคิดเนี่ยไอตัวความคิดเนี่ยมันจะหลอกตัวรู้ มันจะหลอกตัววิญญาณเนี่ยตัวสังขารเนี่ยให้ไปตามมัน เพราะว่า มัน คือเรื่องของเรื่องก็คือทำไมเวลาคนเป็นทำความสงบชอบไปนั่งสมาธิใช่ไหมไปหยุดความคิดใช่ไหม
ครับ
แต่มันไม่เกิดปัญญาไงครับเพราะในขณะนั้นมันไม่มีสติ มันไม่เป็นธรรมชาติผมนึงบอกว่า
ไหลเลยเนี่ย
มันเป็นฌานมันเป็นสมาธิฌานตัวนั้นน่ะเป็น
ไอ้พวกภาวนาเหมือนกันไหมอาจารย์
ฮะ
ภาวนานั่งสมาธิภาวนา มันก็กำหนดจิตเหมือนกันอาจจะอยู่ตรงสะดืออยู่ตรงลมหายใจ
ก็เหมือนกันได้เป็นฐานทั้งหมดเลย
และเป็นฐาน
เป็นฐานทั้งหมดเลยเป็นฐานเพื่อให้สติมันดีดกลับมา คือเอาตัวรู้น่ะมารู้ที่กายแต่อย่าให้มันรู้สงบลึกไง
อ๋อ
ผมนึกบอกว่าถ้า
ปล่อยลึก
ลึกสงบลึกปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย
เป็นฌาน
มันเป็นฌานเข้าไปครอบมันจะไม่เกิดปัญญาสติตัวนั้นไม่ตื่น
ถ้าลึกขนาดนั้นความคิดก็ไม่เข้าอาจารย์
ใช่
มันก็ไม่มีไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ก็มันเป็นฌานก็ไปกดแล้วอ่ะ
ในการฝืนไปกดอ๋อ
มันก็ สงบอย่างเดียวอ่ะ
สงบอย่างเดียว
สติมันไม่ตื่น
ผมพวกฤาษีสิ
ใช่เขาเรียกว่าสติมันไม่ตื่น
ไม่
แต่ในขณะที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่กับชีวิต
ชีวิตประจำวัน
เรามันไม่ต้องฝึกไงสติอ่ะแค่ฝึกให้เรารู้ตัว
ให้รู้ตัว
รู้ตัวฝึกปุ๊บสมมุติเราเผลอไปเผลอกับความคิดเพราะว่าพอความคิดเนี่ยมันออกมาความคิดที่เป็นขยะใช่ไหม มันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่ามันบังมันจะผลักความรู้ไปตามความคิดเลยไอ้รู้ตัวตอน เราจะไม่เคยรู้ตัวเลย เพราะว่ามันมีความคิดอยู่ตลอดไงมันก็ไปตามความคิดหมดไงไปรู้เรื่องคิดความคิดก็สร้างอดีตบ้างอนาคตบ้างไปอย่างเงี้ย
ผมคิดมาเยอะ ใช่ครับอดีตบ้าง
ไอ้ตัวรู้ก็ไปรู้อยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน กลับมารู้ตัวทีเหมือนซักผ้าอยู่เนี่ยเหมือนกินข้าวอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ตัวคิดไปเรื่อย ไอ้ตัวรู้ก็ตามความคิดไป
แต่ก็ทำไป
แต่พอไปเหยียบหินปุ๊บไปกินไอ้ไปกินข้าวไปโดนหินใช่ไหมปุ๊บกลับมารู้ตัว ความคิดก็หยุดไปในขณะนั้นสติมันตื่นขึ้นมาไงสติมันดีดมาเอง
บินไปเอง
ผมนึกบอกว่าเนี่ยการที่จะฝึกให้สติมันตื่นรู้ขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิฌานมันเข้าแทรกความสงบเข้าแทรกมันจึงต้องอาศัยความสงบแบบที่มันมีการกระทบ
น่า
ไม่ใช่สงบแบบลึก
แบบลึก
สงบตัวนั้นมันจะต้อง มีความคิดผสม แต่ถ้าพอเข้าฌานไปมันไม่มีความคิดไง มันจะตัวสงบมันเข้าแทรกฌานเข้าแทรกใช่ไหมความคิดมันจะหายไปเลย
ความคิดปัจจุบันเนี่ยแหละอาจารย์ความคิดอะไรก็ได้
ฮะ
ความคิดที่เข้ามาผสม
ก็ค
ความคิดปกติอาจารย์ก็
ือความคิดปัจจุบันเนี่ยก็คือเราคิดเรื่องการเรื่องงานแต่ปัจจุบันเราก็ต้องทิ้ง
ทำนู่นทำนี่ ครับ จริง
คิดเสร็จเราก็ต้องทิ้งไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นสืบต่อไปอีกมันจะไม่จบไอ้ความคิดปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นอดีตไปอีกปรุงแต่งไปอนาคตไปอีก
มันแตกต่างกับการเรียนนะอาจารย์
ฮะ
อย่างเรียนหนังสือ อย่างเช่นการเข้าคอร์สเรียนหรืออบร
อบรม
มคือก็ใช้ความคิดในการฟัง
อันนั้นจำเราพยายามจำ
ใช่
มันขัดกับทำ
อ๋อ
เพราะตัวนี้มันจะไม่จำเมื่อสติดีดปุ๊บเนี่ย
ใช่ มันจะไม่จำ
ความคิดมันจะดับไปสัญญามันไม่ทำงานต่อ
ใช่ไม่เกิดสัญญา
เพราะว่าเราถึงต้องรู้ตัวไง ที่ท่านสอนให้รู้ตัวทั่วพร้อมมันก็ถูก แต่มันต้องสอนให้เข้าใจด้วยนะว่าไม่บางคนรู้ตัวทั่วพร้อมก็ไปฝึกสติอะไร
ยกนู่นยกนี่
ไปเอาสติอย่างเดียวมันไม่ได้การที่จะไปสร้างสติสติมันเป็น
บังคับมันเกินไป
ใช่มันไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันต้องรู้ตัวก่อน เอา รู้อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าธรรมชาติของรู้ตัวนี้มันจะวิ่งตามความคิดเพราะฉะนั้นแยกมันออกมาก่อน ให้สติมันตื่นในขณะคิด
อืม
จะเอาสติมาได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
มันต้องรู้ตัวขึ้นมาก่อนรู้ว่าเนี่ยกำลังนั่งกระดิกขาอยู่เนี่ยกระดิกขาอยู่เนี่ยมันก็จะเพลินๆไปใช่ไหมเพราะธรรมชาติของรู้ตัวเนี้ยมันเคยไปตามความคิดพอมันจะมารู้โดยเฉยๆเนี่ย โมหะจะเข้าแทรกโมหะมันจะเพลินอ่ะ
ครับ
มันความคิดมันจะค่อยหยอดมาปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าสติมันจะดีดมาปั๊บเลยเราถึงต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอุ้ย เนี่ยสติมันจะดีดขึ้นมาความคิดจะดับปั๊บเลยรู้ก็จะกลับมารู้ต่อเพราะฉะนั้นเขาถึงสอนให้รู้ลม ถ้ารู้แบบ รู้หรือรู้การรู้พุทโธอย่างเงี้ยก็ต้องพุทโธอยู่ตลอดอย่างเงี้ย จนกว่าว่าตัวรู้ตอนนั้นมันจะชำนาญ ในการรู้ตัวนี้สติมันจะได้ดี ได้ดีกลับมาเวลามันมีความคิดสติมันจะได้ตื่น ในขณะที่ความคิดดับไปนะสติมันตื่นขึ้นมาสักพักสติมันก็หายไป
อืม
เพราะว่ามันยังไม่ต่อเนื่องมันยังไม่ได้ตื่นรู้จริงๆ
ยังตื่นเลย
ถ้าตื่นรู้จริงๆแล้วสติไม่มีหายมันจะอยู่อย่างนั้นแต่มันก็จะมีเผลอไปตามอารมณ์ตรงนี้ถึงเป็นเรื่อง ที่ต้องอธิบายกันอีกยาวไงในหลักการของผมสอนว่าเนี่ยคนเราพยายามที่ไปฝึกสติไปฝึกอย่างนี้คือให้เรารู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นฐาน
ครับ
ฟังให้เข้าใจให้รู้เนี่ยฟังก็รู้สติในขณะที่คุณฟังเนี่ยสติมันจะมีอยู่ แต่ มันรู้ตัวมันจะมีตัวสมาธิแบบที่เป็นสัมมาแล้วก็มันจะรู้ตัวอยู่มันจะไม่ต้องไปคิดไงเพราะมัน คิดปุ๊บมันไม่ตามความคิดไงนั่นแหละ มันก็เป็นสมาธิมันครบองค์รวมทั้งสามเลยนะ สติ สมาธิรู้ตัวทั่วพร้อมมันพร้อมที่จะเกิดปัญญาได้ตลอด ตรงนี้แหละที่เขาก้าวหน้ากัน ที่เขาไม่ได้ติดสมาธิไม่ได้อะไรพระพุทธเจ้าเรียกว่านี่แหละอริยสัจสี่
อืม
สติปัฏฐานสี่เราต้องเดินให้ถูก
อืม
การที่จะไปฝึกเอาสติอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นสิ่งที่ยากสติมันไม่มีตัวตน
ใช่ครับ
แต่ไอ้รู้นี่มันสัมพันธ์ได้ว่าเรากำลังรู้อะไรเนี่ยสมมุติเรากำลังบี้มืออย่างเงี้ยเหมือน อาจารย์กำพลทองบุญนุ่มเนี่ยแกพิการใช่ไหม
ครับ
พอแกมันหมดอะไรตายอยากแล้วใจมันก็คิดฟุ้งซ่านแกก็เลยหาความสงบ
ปกติ
ไปฟังคลิปหลวงพ่อคำเขียนก็เลยกระดิกนิ้วอย่างเดียวมันก็มารู้ที่นิ้วไง พอมันคิดมาสติมันดีดกลับมาเฮ้ยก็ต่อสู้ไงตอนแรกมันก็เพลินไปอยู่พอกระดิกนิ้วเดินสักพักมันลืมตัวไป
อืม
พอลืมตัวไปมันก็กว่าจะรู้ตัวกว่าสติจะดีดกลับมามันช้าไงก็เอากูเผลอไปก็มันกระดิก กำหนดไว้กำหนดความรู้สึกตัวไว้ทีเนี้ยกับตรงนี้ไว้ กำหนดจนมันเริ่มชินเพราะมันทำต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่อง
ไม่คาดเคลื่อนไงทำต่อเนื่องทำต่อเนื่องทีนี้ก็สมมติเราไม่ได้เป็นคนพิการใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเราก็กระดิกเนี่ยเราก็รู้ต่อเนื่องไง
อ่าครับ
พอรู้ต่อเนื่องเนี่ย ทีนี้มันจะเลิกแยกรู้กับคิดออกจากกันก่อนพอมันคิดปุ๊บสติมันจะดีดเข้ามาโดยอัตโนมัติ
อืม
ตัวเนี้ย
ถึงจุดหนึ่งของมัน
ใช่พอมัน
อิ่มตัวเหมือนอิ่มตัว
ดีดอยู่บ่อยๆพอเราทำอย่างนี้อยู่บ่อยมันเริ่มรู้ชัดขึ้นรู้ชัดขึ้นสติมันก็ดึงมาเอง เพราะเราทำอยู่บ่อยๆพอคิดปุ๊บสติมันดีดมาปุ๊บมันเริ่มจำสภาวะของมันได้ ทีเนี้ยมันไม่ต้องทำอย่างนี้มันก็เริ่มเราก็เริ่มปล่อยเอ้ามันเริ่มรู้ตัวทั่วพร้อมนี่หว่าพอมันมีความคิดปุ๊บสติมันดีดมาเอง
อืม
พอสติมันดีดมาเองมันก็เหมือนมีสมาธิมันเหมือนชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง นี่แหละบางคนพอมันทำถึงจุดหนึ่งแล้ว สติมันเข้ามาอยู่ข้างในโดยธรรมชาติเลยทีเนี้ยพอเข้ามาพอคิดปุ๊บมันรู้ปั๊บพออะไรมากระทบปุ๊บมันเห็นอารมณ์ปั๊บปั๊บเลย
อืม
ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าต่อเนื่องแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปดีดมือต่อเนี่ยเพราะมันตื่นรู้ขึ้นมาแล้วแต่ถ้ามันเผลอเราก็ต้องดึง ช่วยขึ้นมาหน่อยเวลามันฟุ้งซ่าน เราจะพอถึงจุดนั้นแล้วเราจะรู้วิธีไป
อ๋อใช่
เพราะเราเริ่มแยกออกแล้ว
ไปสเต็ปแล้ว
เพราะฉะนั้น คนพยายามไปฝึกสติมันก็ยาก
มันมีตัว
เพราะสติมันไม่มีตัวมีตน แต่ไอการรู้เนี่ยสติมันอาศัยตื่นในแต่ละขณะที่ความคิดพวกสัญญาสังขารเข้าแทรกกับเวทนานะมันจะตื่นตึ้งขึ้นมานะ คือเราต้องอาศัยรู้ตัวก่อนไงถ้าเราไม่มีจับไม่มีฐานของจิตเอาพูดง่ายๆไอ้ตัวรู้เนี่ยเปรียบเสมือนตัวจิตทุกอย่างมันไหลออกไปจากตรงนี้หมดเลย
ใช่
ไอ้สังขารมันก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวของมันอย่างนั้นแหละแต่มันมีตัวสัตตนังหรือตัวจิตเนี่ยมันเข้าไปยึดสังขารได้เฉยมันไหลไปตามกันเพราะมันเป็นอนุสัยไงมันชิน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจิตของเราได้เนี่ยเราจะทำลายตัวสัตตนังเราต้องเอาตัวจิตตัวความรู้สึกเนี่ย มารู้ที่ตัวมารู้ที่กายที่ใจ
อืม
ที่จมูกที่อะไรก็ได้เป็นอุบายทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่ากรรมฐาน40กองเนี่ย ไม่ใช่ว่า มึงรู้ลมทั้งชีวิตเนี่ยนั่นแหละโง่ พอมันรู้ลมพอสติมันดีดมันตั้งมั่นแล้วมันก็ต้องปล่อย ให้มันรู้โดยธรรมชาติ
อืม
มันถึงจะปัญญาถึงจะพัฒนาต่อไปได้ถ้ามึงไปรู้แต่ลมปัญญามันก็พัฒนาไม่ได้มันก็ไปจับแต่ลมอยู่จนกลายเป็นนิสัยทีนี้ปัญญาไม่ทำงานเอาตัวสงบอย่างเดียว
อืม
ทีนี้ทำอะไรก็อยู่กับลมอยู่อย่างนั้นก็เลยไม่เห็นการไปการมา ไม่เกิดปัญญาเนี่ยพอคิดก็ทิ้งไปเลยกลับมารู้ลมอยู่อย่างนั้นทั้งชีวิต
อืม
ทั้งที่มันรู้ตั้งมั่นแล้วเราก็ต้องปล่อยไง
ปล่อย
ให้จะปัญญาวิเกิดวิปัสสนาญาณการเจริญขึ้นมาเองนั่นคือวิธีไปของมัน เราต้องดูตัวเองว่าโอ้ตอนนี้มันรู้ตัวทั่วพร้อมได้แล้วนี่หว่าเพราะทุกครั้งที่มันคิดเนี่ยถ้าเรารู้ตัวได้ต่อเนื่อง สติมันจะดีดมาโดยธรรมชาติ
อืม
ไม่ต้องไปฝึก สติอะไรไม่ต้องไป ผมบอกว่าไอ้ที่ไปยกมือยกไม้ไปฝึกสติอะไรเอาตัวรู้ตัวให้ได้ก่อนแยกรู้กับคิดออกให้ได้ก่อนเดี๋ยวสติมันจะดีดเข้ามาเอง มันอาศัยสัญญาจำตรงนี้ไว้ก่อนอ๋อเนี่ยในขณะรู้ตัวเนี่ยกูรู้อะไรกูรู้ลมใช้สัญญาจำแล้วใช่ไหม กูรู้ลมพอเวลาคุณทำงานบางทีมันรู้ลมไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องไปรู้กายเคลื่อนไหวสลับกันไปกันมาคือประคองให้ตัวรู้น่ะไม่หลงไปกับความคิด
อืม
อาศัยสติก็มาแทรกกลางพอมันคิดปุ๊บเนี่ยมันจะดึงเอาตัวรู้ออกไป สติมันก็มาตัดก่อน
แล้วตัดก่อน
มันจะมารู้เฮ้ยสติมันดีดมาเองคิดความคิดก็ดับไปแค่นั้นเองเขาเรียกว่าตื่นรู้แต่ละขณะจิต ในขณะที่ สังขารไอ้ ปรุงขึ้นมาใช่ไหมไอ้ขยะปรุงแวบขึ้นมาเนี่ยกำลังจะปรุงเพื่อจะมันจะหอบเอาตัวรู้ออกไปนะธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะเอาตัววิญญาณออกไปสังขารกับวิญญาณเนี่ย
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยเมื่อมีสังขารจึงมีวิญญาณไงธรรมชาติมันไปด้วยกัน เราเอาตัวสติตัวนี้เนี่ยมาตัดฟันขาดออกจากกันไงระหว่างรู้กับคิดเนี่ย มาแยกระหว่าง
แยกออก
มาแยกระหว่างสัญญากับสังขารอาศัยที่มันตื่นรู้มันดีดมันตัดบ่อยๆมันตัดบ่อยๆมันก็จะเกิดปัญญา
ครับดีเป็น อืม
ไอ้ตัวรู้เนี่ยจะเริ่มเป็นตัว เขาถึงมันหลงแต่ว่ามันก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า มันมีสมาธิเข้าไปหล่อเลี้ยงไง
ครับ
สมาธิตัวนั้นไม่ใช่สมาธิฌานมันเป็นสมาธิเขาเรียกว่าสัมมาการตื่นรู้
จำตื่นรู้
สมาธิตัวนี้มันเอื้อ ต่อปัญญาเพราะว่ามันอาศัยสติมาฟัน
อืม
มาเป็นตัวฟันระหว่างคิดกับรู้นี่แยกออกจากกัน พอมันไม่คิดคนเราเวลามันไม่คิดมันก็เกิดความสงบแค่นั้นใช่ไหมแต่สงบตัวเนี้ยมันสงบด้วยมีสตินำทีเนี้ยพอสติเข้ามาในกายแล้วเนี่ยมาตื่นรู้แล้วทีเนี้ยสติตัวนี้จะนำทั้งหมดเลยไปนั่งสมาธิยังไงก็เข้าฌานไม่ได้เมื่อสติมันตื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนในวิธีนี้
ครับ
เราจึงบางคนถึงไปเข้าใจผิดไงต้องมีสติมากๆต้องมีอะไรอย่างเดียวไง
ใช่เข้าใจ
พยายามที่จะมีสติแต่ที่จริงอ่ะมันต้องรู้ตัวทั่วพร้อมว่ารู้ลมก่อน รู้กายเคลื่อนไหว สติไม่ต้องไปหามันหรอก
มีอยู่เนี่ยนะปกติ
ในขณะที่มันรู้อยู่มันก็จะเห็นตัวเองอยู่มันอยู่กับตัวเองอยู่ สมาธิก็ไม่ต้องไปหามันในขณะรู้ตัวมันเป็นสัมมาอยู่เราไม่ต้องไปแยกมันไงก็แค่รู้ตัวไม่หลงไปคิด แต่พอเรารู้ตัวต่อเนื่องไปเรื่อยๆสัญญาณจะจำได้ว่าการรู้ตัวอย่างเงี้ย พอมันมีความคิดดีดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันกำลังแวบมันจะมาอยู่ตลอดความคิดอ่ะ สติมันก็ดีดกลับทุกขณะจิต พอจะคิดอีกสติดีดกลับมาอีกความคิดก็ดับกระเด็นออกไป เขาเรียกว่านี่แหละการฟัน
อืม
การฟันให้มันเกิดช่องว่าง เพราะบางคนเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันว่างเลยนะ
ครับ
จนเฮ้ยมันเกิดช่องว่างจนคิดกับรู้นี่มันแยกกัน แต่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาสอนจริงๆให้เกิดปัญญาหลงนะมาหลงตัวรู้ว่างๆอีกทีนึง พอมันเกิดช่องว่างแล้วไปรู้ว่างๆหลงอีก
มันอยู่ในขั้นไหนอาจารย์โสดาบันเหมือนกัน
มันจะไปทางผิดเลย
ทางผิดเลย
เพราะว่ามันจะต้องตื่นรู้ขึ้นมาถ้ามันตื่นรู้ปุ๊บมันจะไม่ไปรู้ว่างๆมันจะคล้ายๆว่า
อืม
มันรู้ของมันอ่ะรู้แบบอิสระอยู่เพียงแต่ว่ามันอาศัยปัญญา
ครับ
นั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่า มันจะพัฒนาไปถึงที่สุด
พัฒนา
ตรงนี้ผมถึงบอกว่าเนี่ยสติเนี่ยมันจะดีดเข้ามาเองไม่ต้องไปฝึกฟังให้เข้าใจให้มันรู้ตัวรู้สมมติฟังคลิปผมใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละก็เหมือนคุณไป
ใช่
ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันรู้อยู่กับการฟังอยู่
อยู่ ใช่ อยู่การฟัง
มันมีที่เกาะอยู่มันอยู่กับตัวเอง
ขอให้มีที่เกาะ
พอมันมีความคิดมาสติมันจะดีดไอ้ความคิดมันจะหายมันไม่ใส่มันไม่ให้ค่าความหมายไงนั่นแหละ มันเป็นการฝึกในตัวแต่คนมันไม่รู้ไงมันชอบไปนั่งสมาธิชอบไปทำอะไรที่มันยากๆไปเดินจงกรมไปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สอนกันด้วยปัญญา มันแยกไม่ออกมันก็เลยทำผิดวิธี
อืม
นั่นแหละพอไปสงบมากๆไปเดินไปเพ่งจับกายใช่ไหมก้าวย่างหนอขาย่างหนอ อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
นึกออกไหมครับ ก็พยายามไปจดจ่อกับสิ่งนั้นนั่นแหละมันเป็นสมถะเขาไม่รู้ตัว พอเป็นสมถะมันก็ไม่เห็นความคิดไงพอความคิดมามันตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งหมดเลยอ่ะมันจะบังคับเข้าหาตัวนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นการบังคับเป็นการทรมานแท้จริงอ่ะให้สติมันดีดมาแต่ละขณะในขณะที่เรารู้ตัวเคลื่อนไหวในอิริยาบถสี่ที่พระพุทธเจ้าสอนนี่แหละคือเส้นทาง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องประคองตัวรู้อ่ะ อย่างผมน่ะตอนสมัยผมฝึกอ่ะ ผมไม่มีครูบาอาจารย์ผมก็ประคองไว้ที่จมูกไงแต่ผมไม่ได้ดูลมนะผมกำหนดความรู้สึกตัวไว้
ที่จมูก อ๋อ
พอมันมีความคิดเข้ามาแทรกเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดไว้มันเร็วมากเลยความคิดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันไปเลย
มันพาไปสติเราสู้มันไม่ตื่นกันแต่พอเรากำหนดปึ้งเนี่ย กำหนดไว้เนี่ย ปึ๊บ กำหนดไว้กำหนดความรู้ตัวไว้รู้ที่ปลายจมูกแหละแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยๆพอมันอึดอัดแน่นหน่อยแล้วก็ ปล่อยผ่อนคลายหน่อยให้มันเคลื่อนไปตามกายตามกระพริบตาไกลๆ พอมันไม่เครียดแล้วเราก็กลับมารู้เบาๆที่จมูกแค่แตะมันเบาๆคือให้มันจำสภาวะได้พอมีความคิดขึ้นมาดีดปุ๊บสิ่งแปลกปลอมแล้วทีเนี้ย
อืม
เพราะเรารู้อยู่ตรงเนี้ยเป็นฐานใช่ไหมพอมันรู้มันจะพอความคิดมันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะเขาเรียกว่ากำจัดอนุสัยไปก่อนความเคยชินไง
อ๋อ ความเคยชินใช่
เพราะธรรมชาติเราอยู่กับขับคิดตลอดอ่ะ
ใช่ครับ
ไอตัวรู้เนี่ยมันวิ่งตามความคิดตลอด
บิส
เพราะฉะนั้น <laughs> ผมถึงบอกว่ามันเป็นความเพียรเป็นอุตสาหะเป็นวิริยะอุตสาหะเพียรที่จะแยกมันออกระหว่างรู้กับคิด
รู้กับคิด
สติจะดีดเข้ามาตัวกลางนั่นแหละ
อืม
พอไม่มีความคิด สติตอนนั้นมันก็ชำเลืองเห็นตัวเองอยู่ว่ามันรู้อยู่แต่พอมันมีความคิดมันก็เห็นความคิดมันก็ไม่เอาไงเพราะสัญญามันจำได้
อืม
ไอตัวสัญญาเนี่ยมันจะรู้แล้วโอ้ยคิดมันก็จะดีดทิ้งไปเลยสติมันจะตื่นขึ้นมาเอง เนี่ยเส้นทางเดินทางของมันอ่ะ ใครเดินเส้นทางที่ไม่มีหลงมีแต่พัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
มันจะแยก
แล้วไปถึงที่สุดด้วย นอกนั้นผิดทาง มันมีเครื่องล่อเยอะ
ใช่
พวกที่ไปนั่งสมาธิมันไม่ตื่นรู้ผมนึกว่าเนี่ยให้มันตื่นรู้ทุกขณะ ก็อย่างที่ผมพูดให้ฟังที่ว่าเขาขายส้มตำ
ครับ
เขาก็ประคองลมไปฟังคลิปผมมันก็ต่อเนื่องใช่ไหม
ฟังไปเรื่อย
พอในขณะที่เขาฟังคลิปผมไอ้ตัวรู้ของเขาเนี่ยมันไม่ไหลไปตามความคิดไงมันก็มาเกาะอยู่ที่การฟังไง
การฟัง
มันก็เกิดความสงบ เขาเรียกว่าเปลี่ยนถูก
ก็มีสติ
มันมีของมันเอง
มีเองใช่มีตลอด
แล้วมัน เขาเรียกว่าสร้างความต่อเนื่อง
อ่าใช่
ให้มันคุ้นชิน พอเขากลับไม่ได้ฟังเขาทำของขายเนี่ยมันก็มารู้ลมอาศัยมารู้ที่ลมตอนแรกรู้ที่ฟังก็มารู้ที่ลมเราสามารถรู้อะไรได้หมดเลยทำงานก็รู้ที่การทำงาน แค่นั้นเองพอมันรู้ที่ลมปุ๊บมันก็ต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดมันแยกเริ่มแยกไงสติมันก็จะมีกำลังเข้ามาอยู่พอมันมีกำลังเข้ามามันตื่นพึ่งขึ้นมาเลย มันกลายเป็นรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาเลยอัตโนมัติเลย พอมันเข้ามาเต็มฐานตัวกลางแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นกลาง
อ๋อ
สติเป็นกลางนี่แหละมันมาแทรกกลางระหว่างรู้กับคิดสติมันเข้ามาแทรก
สติก็เป็น
ทีนี้มันก็ตื่นรู้โดยอัตโนมัติเนี่ยคือเส้นทางของมัน
แต่นี้ไม่ถอยหลังอาจารย์
ใช่ถ้ามันเข้ามาแล้วไม่มีถอย
เดินหน้า เดินหน้าอย่างเดียวจิตสติหน้า
มันเราจะเริ่มมีกำลังใจเราจะเริ่ม มันสติมันตื่นขึ้นอ่ะ เรื่อยๆแล้วทีเนี้ยเหมือนเราปล่อยเราไม่ต้องรักษาเลยที่เฮ้ยเหมือนมันเป็นเองเลยอ่ะ เหมือนมันรู้ตัวทั่วพร้อมโดยที่เราไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อนไง นี่แหละผมนึกบอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยคุณต้องไปเสริม
ใช่ครับ
รู้ตัวผมท้ายเลยอ่ะผมเอาคอเป็นประกันเลยถ้าใครทำอย่างที่ผมว่าได้นะรู้ตัวรู้ลมรู้เคลื่อนไหวรู้การในการฟัง
ครับ ไปเรื่อย
ล้างอนุสัยตรงนี้ให้ได้เพื่อสติมันจะดีดกลับมาดีดกลับมาดีดกลับมาตัดความคิดอ่ะพอมันคิดปุ๊บสติมันจะดีดมาเอง เดี๋ยวมันจะ พัฒนาขึ้นมาเอง อย่างน้องพระกวานเนี่ยฟังผมอยู่3 เดือน กว่ามันจะปรับฐานกว่ามันจะแยกอยู่ๆมันดีดขึ้นมาเองเลยมันกลายเป็นเฮ้ยพอสติมันวิ่งเข้ามา เป็นกลางแล้วเนี่ยโอ้โหทีนี้มันรู้ตัวเลยมันจะแยกออกหมดเลยอ๋อนี่คิด
เห็นแล้วคราวนี้เห็นความคิดเลย
มันเกิดปัญญาไง แล้วทีนี้มันจะพัฒนาง่ายในสิ่งที่ผมพูดมันจะเข้าใจได้ง่ายมากเลย
ใช่
มันจะเห็นการอ๋อ พอผมบอกว่าเนี่ยกำลังคิดเนี่ยรู้ปั๊บเลยเห็นปั๊บเลย เพราะว่าสติมันอยู่ข้างในแล้วอะ
ใช่
ตรงนี้แหละเป็นสำคัญ โอเคผมจะอัดไว้แค่นี้เป็นประโยชน์ตรงนี้นะ
ครับอาจารย์